อยากตายเหรอเพื่อนอยากไปคุยยมโลกเหรอ โอเคถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาคิดว่าไม่น่าได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้สะที่ไหน ไปกันต่อครับยังเหลือ skill ไปกันต่อปาดหนึ่งปาดสองโอ้โหช็อตนี้ช็อตปฏิหาร
แกไม่รอดแน่
เฮ้ย มาทำไมอ่ะ ตายไปโอ้โห โอเคครับและในวันนี้เรามาอยู่กับ Tachi ตัวละครที่มีการ buff มาล่าสัตว์สดๆร้อนๆเลยนะครับภายในสัปดาห์นี้นี่เองก็เป็นตัวที่ยังไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรแต่จากที่ผมลองทดสอบเล่นมาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะกลับเข้ามาติดใน meta เลยโอเคเดี๋ยวเผื่อเพื่อนสงสัยว่าทำไมเดี๋ยวผมพิสูจน์ให้ดูในเกมนี้เลยนะครับ สำหรับของฟาร์มของ Tachi นะผมจะเน้นออกเป็นเซต damage เลยนะครับก็ขึ้นมาให้บนจอแล้วนะเน้นเป็น damage ครับเพราะว่าสเกลเกราะปัจจุบัน Tachi เนี่ยคิดที่ damage และควรจะคิดว่าเฮ้ยพี่ออก damage แล้วบางไหมไม่บางเลยฮะหนาแบบหนาโคตรๆเพราะว่าเกราะปัจจุบันมันคิดที่ damage ครับถ้าคุณไปออกแทงล้วนเกราะคุณจะน้อยมากแล้วคุณไม่สามารถยืนแทงได้ครับรีเลือดก็น้อยแต่พอเป็น damage เนี่ยจะเพิ่มการรีเลือดให้เราด้วยมันจะเพิ่มเกราะให้เราด้วยเพราะฉะนั้นมันดีกว่าอยู่แล้วครับท่าหนึ่งก็ปาดแรงมาก ฟาร์มไป แล้วก็ผมมาจบเลน carry แบบนี้ฟาร์มเสร็จก็เข้าแม่งนะครับ Tachi เนี่ยมันตัวละครที่มันไม่ได้รอของขนาดนั้นอ่ะมัน fight ต้นเกมได้เลย fight ไหน fight ได้ก็ fight ไปครับ อาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรต่อให้เขาถอยกลับไปได้ก็รู้นะครับแล้วก็เราก็เอามังกรเลยคือบางทีคุณฆ่าไม่ได้คุณก็อย่าคิดว่ามันสูญเปล่านะครับบางทีขอแค่แบบเออคุณตอดเลือดเขาให้น้อยลงให้เขาต้องกลับให้เขาต้องถอยแล้วเราสามารถเปิดโอกาสให้มาโซนตรงตำแหน่งของ object ได้เนี่ยก็คุ้มแล้วนะ อ่ะมาดิมาดิ แทงแล้วไงอะแทงแล้วไงกู true damage เพื่อนแทงแล้วไง แทงแล้วไงกู true damage ครับปาดแม่งเลยยังเหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกโอ้ไม่ทันว่ะตรงนี้ตายตรงนี้ตายถอยเลย โอเคจบล่างเลยไม่ต้องฟาร์มแล้วไม่ต้องฟาร์มแล้วตอนนี้ถ้ามัวแต่เสียเวลาฟาร์มเดี๋ยวอดได้คน ปาดหน่อยหนึ่งทีฟันหนึ่งทีตายเลยครับโอ้โหแรงเลยขนาดนี้วะเนี่ย คุณคิดเอาต้นเกมปาดเป็นพันนะคือจริงๆ damage มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมารอดหรอกครับแต่แค่อืมไม่รู้ดิ
お前はもう死んでいる。何？
ไม่รู้จะพูดไงดีแต่แม่งก็แพ้มารอดอยู่ดี เฮ้ยตรงนี้ผมว่าได้ว่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยว่าแม่งสุดขนาดไหนกับ Tachi แบบนี้โอ้โห buff กัน damage มาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มึงดู <laughs> คุณดูครับนี่ กัน damage แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ buff มา เรายืนแทงเขาสามตัวได้เป็นชาติแล้วไอ้การที่มันวิ่งไวต่อ stack หนึ่งเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ ตัว Tachi ของคุณเนี่ยเก็บ stack ง่ายแล้วสามารถเล่นในวงไฟได้พลิ้วขึ้นอีกฝั่งก็จะแบบตีเรายากขึ้นด้วยนะครับเพราะผมคิดว่าเออแบบนี้ปรับมาค่อนข้างจะโอเคเลยนะ เห็นเหมือน buff นิดเดียวแต่เขา buff ทุก skill นะครับท่าหนึ่งกับ ulti การ damage เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ulti ไกลขึ้น ศูนย์จุดห้า เมตรท่าสองเอ้ยไม่ใช่ passive เนี่ยไฟแล้วก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่ในระยะเวลาที่นานขึ้นนะครับก็ คิดว่ามันมีผลเยอะจริงๆเอาแค่ความเร็วเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้นมาผมก็รู้สึกได้เลยมันวิ่งไวขึ้นเยอะครับเพราะ Tachi มันไม่ได้วิ่งเร็วแบบ ศูนย์จุดห้า วิมันวิ่งเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบตลอดเวลานะฮะมันจะ แปดสิบแล้วมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆเฮ้ย วัดเหรอเพื่อนจะวัดเหรอครับพี่ชายจะวัดเหรอ โอเคผมไม่ถอยฮะผมจะไปเคลียร์ creep เลยเพราะว่าผมเจอใบจันบ่อยแม่งชอบใช้ combo นี้นี่ไงว่าแล้วมันจะพุ่งกลับมา มันจะขี่ไปกระไซมันกลับมาครับโอเค ขอหน่อยขอหน่อยยืนนิ่งแบบนี้สวยที่โอ้ชิบหายแล้วชิบหายเลยลิกเตอร์มาพอดี <laughs> กดภาพโชว์ไปหน่อยยังไงมันก็ตายแล้วนะครับไม่ต้องไปซีอะไรมาก ผมมันไส้เฉยแม่งมาทำทรงยืน act ใส่ผมโธ่ โอเคก็ เคลียร์ creep ไปครับ น่าจะได้ป้อมบนปะเฮ้ย ว่าไงอะตรงนี้ได้นะไม่กลับตายนะไม่กลับตายนะ วัดวะล่ะ <laughs> เห็นเรื่องผมเหลือน้อยแล้วแต่เขาเหรอพี่ชายโอ้โหโดนไป ผมบอกแล้วกัน damage เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม่งไม่น้อยนะครับคือคุณรู้ไหมว่าตัวละครที่มีกัน damage ทุกตัวในเกมเนี้ยมันไม่ได้กันด้วย scale max ของมันทั้งเกมนะฮะโอเมนต้นเกมมันจะกันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือชาลอตต้นเกมแม่งก็จะกันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเฮ้ย เอาอะไรอะ <laughs> มาเอาอะไรอะไบชั่น ซ่าเหรอเพื่อนซ่าเหรอซ่าต่อดีถอยทำไมอะ โอเคอธิบายต่อนะฮะคือเรื่องของสเกลการ damage เนี่ยทุกตัวมันไม่ได้กันแบบเท่ากันตลอดเวลานะครับบางทีบางตัวเนี่ยต้นเกมมันจะกันแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเพิ่มขึ้นผ่านการอัพเวล อย่างโอเมนก็จะเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสุดท้ายแต่ Tachi เนี่ยมันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แรกนะครับเผื่อไม่รู้นะฮะ หมายความว่าต้นเกม Tachi ในตอนนี้ อึดกว่าโอเมนไปแล้วครับ ขอปาดหน่อย ยู เอ ได้ตัวมันเนี่ยได้แทงป่ะ แทงเขาไม่มาตีกับผมแล้วมั้งไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยแทงแม่งมาตีกับผมด้วยเว้ย ก็จริงดิ อยากตายเหรอเพื่อนอยากไปคุยยมโลกเหรอ โอเคถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาคิดว่าไม่น่าได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้สะที่ไหน ไปกันต่อครับยังเหลือ skill ไปกันต่อปาดหนึ่งปาดสองโอ้โหช็อตนี้ช็อตปฏิหาร อย่างน้อยก็ยังดีกว่า patch ก่อนอะตอนที่ Tachi แม่งเพิ่ง nerf ไปรอบก่อนนะครับจริงไม่เชิง nerf หรอกเขาปรับสมดุลปรับ adjust เพราะคิดว่า Tachi มันจะเก่งขึ้นนะแต่กลายเป็นว่าพอปรับเข้ามาจริงแม่งก็ไม่ได้เก่งขึ้นเลยครับแม่งกาก ตอนนี้ก็เขาปรับให้แล้วนะฮะและอันนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกน้อยใจนะทำไมแม่งปรับ Tachi ได้แล้วแม่งไม่ปรับไอริให้กูวะ คือไอริเนี่ยแม่งปรับใน season เดียวกับ Tachi เลยนะคือปรับมาเป็นตัวแบบตัวขยะเหมือนกันเลย แล้วมันก็แทบไม่เหลือคนเล่นไอรินะครับแต่ dev แม่งก็ยังไม่ buff อันนี้คือผมเห็นเลยนะว่า dev แม่งเกลียดไอริขนาดไหนเนี่ย nerf มาตลอดแบบห้าหกรอบแล้วตั้งแต่สมัยที่เขา rework มาแล้วต่อให้คนแม่งจะบ่นด่ายังไงแทนที่มันจะ buff มันจะ nerf ต่อเลยเฮ้ยตรงนี้ได้ว่ะผมว่าได้ว่ะ เอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะเพื่อน นายเป็นเฟนิกซ์แต่ผมเป็น Tachi เว้ยและจริงๆตัวตัวผมเนี่ยแก้ทาแก้แก้เฟนิกซ์ได้ดีบ้างนะครับคือ ช่วงต้นเกมไม่ค่อยจะเห็นเลยว่าผมแม่งยืนแทงเฟนิกซ์ได้เป็นชาติอะคือเฟนิกซ์แม่งตีไม่เข้า เพราะเฟนิกซ์แม่งแพ้ตัวแบบนี้แหละแพ้พวกตัวเด้งก่อขาวผมรอแล้วพวกแบบไอ้ Tachi ไบรอนอะไรพวกเนี้ยหรือไม่ก็เป็นพวกตัวที่เด้งก่อขาวได้เยอะๆเนี่ยเซเนียลก็ได้อายาก็ได้เฟนิกซ์โคตรไม่ชอบเลยนะครับก็คือไม่ชอบแบบ สู้ไม่ได้เลย ทำไม wave บนแล้วแม่งดันต่ำจังวะ <laughs> แล้วตรงนี้แหละผมเพิ่งรู้สึกตัวว่าเออวิกเตอร์เราไม่ได้ไม่ได้เคลียร์เลย นะครับ ผมก็ต้องมาเคลียร์เองนะ เอาไงเอาไงเอาไง ไม่บวกว่ะเฮ้ยล่างอะ ล่างอะเพื่อนไปเคลียร์ได้นะ เฮ้ยตรงนี้ผมเล่นตรงนี้ผมเล่นขอปาดหนึ่งทีขอปาดหนึ่งทีครับโอ้โหทีเดียวครึ่งหลอดนี่แท้งนะครับสาบานได้ไหมเนี่ยว่านี่แท้งเนี่ยโอ้โห และดู คือ Tachi มันเกินไปแค่นั้นแหละครับไม่ไม่รู้สรรหาคำไหนมาพูดแล้วโอเคใบจันไม่แค้นผมจัด <laughs> จะวิ่งมาปิดผมเสียใจด้วยนะเพื่อน ใบจันไม่แค้นผมปัดจะวิ่งมาปิดผมอย่างชอบ ผมสะใจว่านะเกมนี้ได้ตบใบจันเนี่ย เพื่อนๆแบบก็คงจะได้เห็นถึงความส้นตีนของ Tachi แล้วนะครับก็ไม่ต้องถามผมนะว่าทำไมผมถึงบอกแม่งโกงนะโกงนะแบบติด meta ได้เลยคุณก็ดูจากคลิปนี้แล้วกันนะฮะคืออันนี้ผมอยู่ที่แบบคอนนะก็เกือบเกือบจะสิบดาวแล้วแหละมันก็ช่วงต้นซีซั่นน่ะ คือผมไม่ค่อยได้เล่นหรอกฮะอันนี้ก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าฝีมือผมก็ตกไปเยอะถ้าขึ้นไปแรงสูงกว่านี้ก็ไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่านะแต่ สำหรับช่วงต้นซีซั่นที่มันเจอผมก็เจอซูนะแล้วอันนี้คุณคิดว่า Tachi แม่งอ่อนเหรอ <laughs> ผมเล่นกับซูอยู่เนี่ย ตัวเรายังสามารถทำเกมยังสามารถล้วงสามารถทำอะไรได้เต็มที่เลย เฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่ไหวว่ะผมกลับเข้ามาทำไมวะเนี่ยห้าวเกินวอนตีนเกินโอ้โห เฮ้ย มาทำไมอ่ะ <laughs> มาทำไมอ่ะ ยังหาไปจ้านเลยเข้ามาทำไมวะเนี่ย ตายไปโอ้โห โดนเกสกัดเฮนโชผมแตกคู่เลยเมื่อกี้ช็อตโคตรสวยเอาไปลงไฮไลท์ได้เลยอ่ะ จะจบได้แล้วปะ เฟนิกซ์มันจะมากันบ้านใช่ไหมไม่ให้กันหรอกเพื่อน <laughs> ผมบอกเลยโคตรทรมานเจอแบบเนี้ยผมก็โดนบ่อยคือกำลังจะไปกันบ้านใช่ไหมแม่งเอาตัวมาโซนกันอยู่หน้าป้อมใหญ่ออกไม่ได้นะออกจากบ่อตาย <laughs> โคตรทรมานโคตรสะใจเลยเกมนี้ สะใจจัดๆนะครับ ตามนั่นแหละครับกับความส้นตีนของ Tachi เดี๋ยวผมเปิด damage ให้ดูเลยอย่างต่ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมแล้วผมจะรับตีนเยอะไม่ต่างกับแทงแน่นอนนะเชื่อผม เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวท้ายมาดูเลยเนี่ย เหรียญทอง fighter นะครับ คือผมเล่นป่าได้เหรียญทอง fighter ก็ฮาดีนะ เดี๋ยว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  อย่างต่ำสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ damage ผมผมมั่นใจเว้ย นั่นไง